เออ <laughs> หลุด
อันนั้นเป็นดอกมันนี้เป็นดอก
เออมันได้เหมือนแหละช่วงนี้ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ
โอ้หัวหน้า
มาดูครับวันนี้พาเสียหนุ่ม
150 ไง
ใส่บังฝุ่นครับ
น็อตไงเลย
เบื่อ
เบอร์14
14
คือไง
ไงแต่มันใส่ในฮูโซ่ได้อะ
จะเป็นแผ่นนะครับตัดเองครับใส่เองครับ นี่ ก็ กลับมาจากที่ทำงานครับ ก็มาใส่บังฝุ่น เจ้าม่วงนะครับ
ตัวจะบาท
เอาไอ้เนี่ยเนอะ
ไอคอนวะ
นั่น อยู่ นี่บ่
ในยุค
มันฟิตบอลหัวนะ
สิ่ง
โอ้
ข้างนี้อยู่ข้างใน
รอแล้วครับพี่น้อง ไหนบ่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดูมุดว่าต้นไม้
ไง
อันนี้มันกินเหล้าขาวมันกิน เรื่อยมัน
ใส่ข้างหน้าน้ำบ่
จัดเต็มหมดเลย
นั่นแน่
เก็บตามงบ
แม่น ตามงบบ่
ครับ
อี เป็นจักบาทนี่หัวหน้า
ซื้อมา 5,000ใส่ได้3 คันอยู่
ใส่ได้3 คันเลยนะ
คันนี้แล้วก็6 โล
6 โล
เลย
นี่เทเลอร์ใส่อยู่บ่
ขึ้นดี
ใส่มา
ลงลงลง ลง
อันนี้เย็นนะครับพี่น้อง เสริมความหล่อนะครับ วันนี้ก็ ใส่ ข้างหลังก่อนนะครับ ข้างหน้าใส่บ่
ดันไปตรงกลาง กลางหูเดียว อีก อีก ดันขึ้นอีก
มันฟีด
ต้นเล็กเนี่ย
เมื่อกี้นี่ขายบ่หัวหน้า
ดีนะ เอาไว้เปลี่ยนนี่
<laughs> เผื่อมีคนถามชื่อเด้
ถ้าพอ
เป็น ปุงกี้ XCMG นะครับ ของมาจากศูนย์
ข้างในนี่เพื่อน
ข้างหน้าใช้น้ำบ่ ใช่บ่
พอ
เฮ้ย
หมดงบหมดงบ
นั่นแหละ ท่านเลยอย่าเพิ่งใส่ก็ได้
มันเป็นสำคัญบ่ไม่จริงดิ
เดินสายใส่บังฝุ่นดีกว่าหัวหน้าคืออยู่ส่งคือเลย
จับเลยตรงๆ
นี่นะนี่
นั่นบอกว่านี่มันโค้งเอง
วัดวัดวัด
จับยาวๆยาว
ฉีดบ่ได้ เล็กนี่ได้บ่
อันนี้ได้เอ้าตัวนี้แหละมันหอด
เอา
น้ำมันโค้ง เออได้อยู่
ส่ง
เอา
นู่
ดูใส่ได้หน่อยเดียว
เอ้ยมุนตัวเมียไปไหน
หมุนไม่ได้แต่มันดู
มันต้องล็อกโอ้มันจังเสมอกัน ใช้ตัวเดียวไปเอียงซ้ายเอียงขวานี่
นะเมื่อหลังไปหารับ ใส่บังฝุ่นดีกว่าเมื่อใดแบบ
โอ้ย
ฝนตกเนาะ
มันจะมีคนมาติดอยู่ห้องบ่
เฮ้ยเฮาก็บ่ได้เอาคาโต้หลายเนาะเมานึงจังซี่ หยอกๆกันนะครับพี่น้อง
โดนดึงไงมังคูน ได้บ่
มาโคนนะ ไอ้นอนมาพูเลยนะ ไอ้นอนก็บอกพูมา
เยี่ยม
ทางไหนล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊ะข้างหลังโลแล้วแต่ข้างหน้านี่นะ
ตัวสบานเงี้ยของ ก็ได้อยู่ข้างในวะ แป๊บวะ
กำลังวัดอยู่ครับ
จับมัน
เอาหูข้างใน
ในเสมอเส้น โลยังหู
ตรงหมดอ่ะ
เกิดอีกนิดนึง
เอาออกไปเจาะลวด ชื่อแล้ว
เย็นแล้วเปิดก่อน เปิดก่อน
เอาไปเจาะก่อนแม่ โอ้
เออก็เสียง
เอาเห็นยังนั่น
โอ้เบี้ยแตกเลยนี่
เฮ้ยหนอ ตกเย็นแล้วครับพี่น้องก็ถึงเวลาถอนแล้ว
บ่มีเสียดเหรอ
มีอยู่มันอยู่ข้างล่างนี่
อย่าว่าทิ้งเถอะเว้ยปวดไปยังเพ่งดิ
เออก็จะว่า อย่าให้มันหดก้นมันนะประมาณหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตปิดคลิปเลยก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ